กะคือสิพยายามคัดแล้วคัดอีกคัดให้พี่น้องได้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดตาอ้อยที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องคุณผู้ชมมื้อนี้พาพี่น้องเขามาตัดพันธุ์อ้อยนะคะมื้อนี้เป็นตัดพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบนะคะ พี่น้องสุพรรณบุรีห้าสิบก็เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรสายพันธุ์แรกๆเลยนะคะ เพราะว่ารับรองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้โดนลุ้มค่ะพี่น้องค่ะคนตัดสามคนนะคะ คนหั่นหนึ่งคนนะคะ พี่น้องค่ะตอนนี้กำลังหั่นนะคะ นี่นะคะสำหรับพันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะคะ พี่น้องค่ะพันธุ์อ้อยพันธุ์นี้นะคะ น้อยคนนะคะที่จะไม่รู้จักเพราะว่าพันธุ์นี้มีมานานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ พี่น้องคะถ้าจำข้อมูลว่าผิดกันน่าจะประมาณนี้ค่ะเมื่อนี้ก็เข้ามาหั่นพันธุ์นะคะ นี่คือลักษณะพันธุ์อ้อยนะคะ ของ Rainumchok ชัยภูมินะคะ พี่น้องคะกะขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะคะ ที่สั่งพันธุ์อ้อยจาก Rainumchok ชัยภูมิพี่น้องคะถ้าปลูกบ่เป็นนะคะ ถ้าปลูกบ่เป็นนะคะก็ขอให้อ่า พี่น้องถามได้ นี่นะคะลักษณะพันธุ์อ้อยของสุพรรณบุรีห้าสิบเรายังตัดตลอดนะคะ เรายังตัดตลอด แต่ว่าจะไม่ค่อยได้ถ่ายทำคลิป เนื่องจากว่าผู้ถ่ายทำนะคะ จะบ่ค่อยได้ออกมาไล่นะคะกะเมื่อนี้เป็นวันหยุดค่ะก็เลย ได้มีโอกาสมาถ่ายทำแน่นะคะสำหรับสุพรรณบุรีห้าสิบนะคะ นะคะก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะคะ การทำงานของ Rainumchok ชัยภูมินะคะนี่แหละค่ะทีมงานของ Rainumchok ชัยภูมิกับสมีอยู่ซ้ำนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะกับสิมีอ่า อีกคนนึงก็สิคืออัน เจ้าของไร่นะคะ อันนั้นนะคือเมื่อนี้ก็หยุดค่ะ แต่บ่ยอมออกมาให้น้ำนะคะอยู่บ้านค่ะก็สิให้เขาเป็นคนแพ็กซอยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศการทำงานนะคะ ของ Rainumchok ชัยภูมินี่ก็คือลักษณะพันธุ์อ้อยนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ ตัดมาแล้วก็ต้องคัดก่อนนะคะ พี่น้องคือเบื้องต้นก็คือตัดออกมาก็คัดแล้วหนึ่งรอบ กะคนหั่นกะคัดอีกหนึ่งรอบ พอแพ็ก กับ อ่าคัดอีกรอบนะคะ พี่น้องคะ กะคือสิพยายามคัดแล้วคัดอีกคัดให้พี่น้องได้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดตาอ้อยที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ถ้าพี่น้องเห็นช่วงปลายๆ ที่ติดไปก็เป็นท่อนพันธุ์ที่แถมไปนะคะ พี่น้องคะอยากให้พี่น้องปลูกเบิ้งในส่วนของท่อนปลายนะคะ ที่แถมไปให้นะคะ คือมันก็จะเกิดง่ายมากค่ะ พี่น้อง เกิดง่ายมากติดเร็วมากนะคะสำหรับท่อนปลาย ถ้าพี่น้องสิช้ำ อ่าสงสัยวิธีการกะ ถามได้นะคะเขามีคลิปส่งให้นะคะ พี่น้องคะ ปลูกแบบใดจังใดนะคะเขาเขาแนะนำได้อยู่นะคะ เพราะว่าเอาประสบการณ์จริงแนะนำนะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะ กะมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศการทำงานนะคะ ของ Rainumchok ชัยภูมิค่ะ นี่ค่ะ ฝนอ่าเมื่อคืนนี่กะลิ้นลิ้นนะคะ แต่เมื่อนี้ใครแน่เมื่อนี้ฝนบ่ตกนะคะ แต่ก็เอานะคะ พี่น้องคึมคึม คึมแต่ดีค่ะ ที่บ่แดดนะคะ แต่กะ กะที่เต็มไปด้วยยุงและกะหินค่ะ พี่น้องคะกัดหูกัดนาค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตเกษตรกรนะคะ นี่ค่ะ มีวิทยุพร้อมด้วยค่ะ พี่น้องมีฟังวิทยุพร้อม ลักษณะต้นพันธุ์อ้อยนะคะอ่าแปลงนี้น่าจะห้าเดือนค่ะ พี่น้องห้าเดือนกว่านะคะ แต่ก็บ่ได้งามสม่ำเสมอดอกค่ะ เพราะว่าเฮากะปล่อยเป็นแบบธรรมชาติไปนะคะ สังเกตได้ว่าในร่องอ้อยในยังเขาว่าที่หญ้าเต็มนะคะ พี่น้องคะอาจะไม่มีการลอกกาบใบนะคะ ถ้าอ้อยใช้ทำพันธุ์จะไม่มีการลอกกาบนะคะกะสิปล่อยไว้เลยค่ะ อ้อยห้าเดือนฝนดีค่ะ พี่น้องยัง ตั้งแต่นะ ปลูกมายังไม่ได้ให้น้ำจากข้างเลยเพราะปีนี้ชัยภูมิฝนค่อนข้างดีเลยนะคะ กะให้เทวดาดูแลไปค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศการทำงานค่ะพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องสนใจนะคะ พันธุ์อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบก็สั่งได้นะคะ ราคาเดิมนะคะท่อนละสี่บาทนะคะ พี่น้องค่ะท่อนหนึ่งกับยิมี่สองตาแบบนี้นะคะท่อนละสี่บาทกะพี่น้องก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ ถ้าจะทำหลุมใหญ่หน่อยก็ให้ใส่ หนึ่งหลุมสองท่อนนะคะ ถ้าสิเฮ็ดเป็นร่องแบบของเฮานะคะ เป็นร่อง เป็นร่องแบบนี้ก็ให้พี่น้องอ่าวางท่อนไปเลยนะคะบ่ต้อง บ่ต้องใส่สองท่อนคู่นะคะ ให้เฮาเฮาก็วางท่อนนะคะ วางท่อนเดียวนะคะ ประมาณนะคะ อ่าหนึ่งเมตรนะคะ พี่น้องคะระยะห่างระหว่างท่อนนะคะ ส่วนระยะห่าง ระหว่างร่องอันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องสะดวก นี่ของเขาก็เกือบสองเมตรนะคะ พี่น้อง เมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะคะคืออ้อยหาเดือนนี่ก็ใบจดกันไปแล้วนะคะ พี่น้องคะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ว่าชอบที่ชอบห้างนะคะอ่าการปลูกอ้อยมันก็ บ่ได้มีสูตรสำเร็จบ่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบแบบใดก็เฮ็ดไปเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ นะคะสี่บาทนะคะ พี่น้องค่ะสี่บาทนะคะ อยากได้น้อยก็สั่งได้ อยากได้หลายก็สั่งได้นะคะ ส่งรายละเอียดให้ได้ถ้าพี่น้องสนใจก็ สอบถามเข้ามาค่ะที่เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม สาม แปด ศูนย์ สอง แปด แปด นะคะ พี่น้องคะหรือสิไปสั่งอัน ทางข้อความเพจก็ได้นะคะ เพจอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบจังหวัดชัยภูมินะคะ ส่วนช่องทาง YouTube ของเขากะช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมินะคะ พี่น้องคะมีช่องเดียวมีเพจเดียวนะคะลายนี้ลายเดียวนะคะลายศูนย์ เก้ หนึ่ง สาม สาม แปด ศูนย์ สอง แปด แปด นะคะ พี่น้องคะ นี่ลักษณะตาอ้อยนะคะ นี่คือท่อนละสี่บาทนะคะ พี่น้องคะ นี่นะคะ อ่าอ่าสำหรับชุดนะคะ ชุดห้าสิบท่อนนะคะ พี่น้อง รวมส่งนะคะ แจ้งโอนจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก็บปลายทางจะสามร้อยห้าสิบ ร้อยท่อนนะคะ แจ้งโอนห้าร้อยสามสิบเก็บปลายทางห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยท่อนแจ้งโอน อ่าหนึ่งพันหกสิบบาทเก็บปลายทางหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่น้องคะ สนใจสั่งเข้ามาได้นะคะ ไอ ดี ไอ ดี เบอร์โทรนะคะ จะอ่าเซฟเบอร์นี่แหละค่ะพี่น้องมันก็สิขึ้นขึ้นหลายนะคะถ้าบ่ขึ้นจังใดก็ทักเข้ามาสอบถามค่ะเดี๋ยวทางไร่จะแอดไปนะคะพี่น้องคะโทรเข้ามาสอบถามเดี๋ยวไร่ทางไร่จะแอดไป บอกกับพี่น้องเองนะคะพี่น้องคะ สนใจก็สั่งเข้ามาได้ค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตตัดพันอ้อยก่อนนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวที่ส่งให้พี่น้องประทันนะคะขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศนะคะที่สั่งเข้ามานะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ